одо pakasந்தோय इन्द्रोभागते नन्न कदोपातुपान्नो नचक्कं वा भयतो वा कोरादिकं वा तुमुह वा येन वा बनेत् ปลอดสารเก็บค่าใช้จ่ายิดตนะเอาไว้เพื่อค่าธรรเนียมตาปกตินะคะก็คือค่เขาเรียกเป็นการบำรุง ก็คือมีติ๊ไใเสร็จประก็ทุกอย่างเราถูกต้องตามพรบสำคานะสุขของเทศบภานครนะคะทุกประการตรงนี้เนี่ยเป็นการประกอบอาชีพเราก็กระตุ้นให้เกิดการหมุนเวียนของเม็ดเงินนะคะมีการจับส่ายใช้สอยที่เพิ่มมากขึ้นจากปกติซึ่งบางทีกวาคนจะเดินเข้าไปฟังว่าตลาดราชาเราฟังแล้วดูเป็นไ้วมาคาแต่งจบาดลานบานอยู่นะคะาท่านนยกอ้อยหร่านนนหน้าเวลาใครทำความดีเนี่ยก็ชให้คนเห็น ทีมงานบ้านขาต้องปวุกใหอย่างทุกคนทุกคนรูสุดยอดอยูล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ผู้นำนะคะไม่ว่าท่านรัฐมนตรีสุรนทรนะคะท่านเลขาฝ้ายนะคะหรือว่าผู้ที่รู้จักผู้เล่นเยอะค่ะทกท่านในกรที่ได้้เกิดมาค่ะแบ่งกันดัดไหมองรอุกท่าแะเกิดจะกอกมาแข็ลัก้ใหญ่ต่างๆได้เกิดมานะคะถือว่าเป็นคนสำคัญของบ้านขาในหเจ้าคณะาี่นี้ค่ะใช่ค่ะต้องกราบุอบทุกทาทุกท่าน พูดเป็ร่วมงานสวยพี่าวส่งก,กัพี่เอนี่แหละมางานนีก็มา,นนม,ามาส่งพี่เอนะครับแล้วก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวอัศวะเหมด้วยถือเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของครอบครัวผมก็เพื่อก็อันนี้มาส่งแล้วก็แสดงความเสียใจกับครอบครัว ว่าตกใจครับตกใจเพราะว่ากระทันหันมากเราก็ไม่ได้คิดว่าแบบว่าจะไป็นแนี้นี้เพราะเห็นเพื่อนคนอีกพื่อนแข็งแรงมากครับแล้วพี่ปพื่อนก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวอสวรรค์เองด้วยอย่างที่ท่านวานร่างถามเรวาง้วส่วนใหญ่ของพี่เพื่านที่พอต่อจากพี่เอกจะเี็นอะไรอะไรยังไงบ้างคะถ้าเคยเจอกันบ้างครับแล้ว่วนใหญ่ครอบครัวก็จะสนิทกันครับ ที่พ่ออยากให้คนมองหรือว่าจำท่านีเองอะไรบ้างก็เป็นนักการเมืองที่ก็ทําประโยชน์ให้กับสมุทปราการมากนะครับแล้วก็ทำเป็นผู้นุปรการให้กับชาวสมุทปาการแล้วก็เป็นสปอร์ตแมนครับที มีชื่อเสียงครับพี่เปื่อยก็อยากให้พอช่วยปับให้กำลังใจกันหน่อยคะในฐานะเพื่อนคนสำคัญก็ขออนุญาตส่งกำลังใจให้พี่ตู่นะคะ ชื่อว่าพตูเป็นคนที่แข็งแรงมากๆอยู่แล้วนะคะก็แต่ยังไงก็ขออนุญาตส่งกำลังใจให้ให้พีตู่เรียก่าเท่มกเแข็งใช่ค่ะรวมถึงน้องเยนด้วขออรี่อรก็เลยไม่เคยอ่าอนี้ก็เป็น็กเลรกของนัการเมืองนั่นคือ